สกุลเพชรนะครับ หลานชายของพระเอกเทวริกิตสดารัศมีพร้อมแล้วที่จะสร้างความสุขความสุขสนานด้านหน้าเวที ในชุดโชว์แรกช่วงนี้มอบให้ครับ เป็นของขวัญของฝาก จากทีมงานภูชิตสกุลเพชร รับชมผลงานด้านหน้าเวทีได้ณโอกาสต่อจากนี้ครับท่าน เสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับศิลปินครับ นี่เป็นเพียงแค่ ศิลปินส่วนหนึ่งในทีมงาน มาในชุด เซิ้งนางไห คนที่หนึ่งผ่านไปคนที่สองช่วงนี้จ้า
โล โลโล เอาด้านหน้าเวที เริ่มแล้วจ้า เอาแล้วนางไหเราออกแล้วจ้า อีนี้ส่งตัวมาจากขอนแก่น นะวันนี้มาไกล เฮ้ย ตัวที่หนึ่งตัวที่สองผ่านไป
โอ้โห
ตัวที่สามมาแล้วจ้า
มาต่อเนื่องเลยช่วงนี้จ้า ฮิ
อันนี้มาไกลนะฮะอันนี้มาจากโคราช นะบินเดี่ยวมานะฮะ ด้านหน้าเวที นะ
ฮิ คนที่สี่มอบให้ช่วงนี้ โอ้โห
คนนี้นะฮะเดินทางมาไกลเหมือนกันมาจากจันทบุรี แหมมาไกลเหลือเกิน เฮ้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  นะฮะของ ของฝากฉบับกระเป๋า นะให้บรรดาแฟนชมด้านหน้าเวที
ฮิฮิฮิบางท่านอาจจะสงสัยว่าชุดนี้เป็นชุดนางไห แล้วไหไปไหน
โลโล
นะฮะเรา import มาจากภาคอีสานนะครับไหมันขึ้นเครื่องบินไม่ได้ฮะ ฮิ ฮิเอ้า
โลโล โล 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 อ่าเฮ้ย ฮิชะ เอาด้านหน้าเวที นะผ่านไปแล้วนะสี่นาง
นางไหตัวสุดท้ายมาแล้วครับโอ้โหเฮ้ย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 
ไอ อีตัวนี้มาไกลนะตัวนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
อีตัวนี้นางไห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะมาจากเขาดินนะอีตัวเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เสียดายหัวหลุดไปแล้วนะฮะอีตัวนี้ร้ายเหลือเกินนะฮะ
เสียงปรบมือมอบให้กับโชว์ชุดแรกก่อนที่จะเริ่มเปิดฉากทำการแสดง ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับทุกๆกำลังใจทาง